เนาะเราก็รู้สึก
กัน
<laughs> เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าแบบเฮ้ยเราจะได้ดู EP 1พร้อมกับทุกคนในจอสี่เหลี่ยมที่มันใหญ่มากๆในโรงนะครับผมก็
มันหายเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะเรียกว่ามันยากที่สุดของเราเลย
หายเหนื่อยไหมหรอ ก็รู้สึกว่าหายเหนื่อย รู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามมาตลอดวันนี้เราจะได้ส่งออกไปให้ทุกคนได้ดูแล้ว แล้วก็ถ้าเห็น reaction ของทุกคนในวันนี้ ถ้าเขาชอบก็คงจะรู้สึกหายเหนื่อย
อืม
คิดว่าแบบฝีมือการแสดงของแต่ละคนแบบพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมไหมคะ
คิดว่าเราน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้นจากเรื่องที่แล้วกันมากกว่าครับผมเพราะว่าเหมือนมันไม่ใช่เรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนแล้วเนาะแล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยความยากอะมันมากกว่าเรื่องเก่าเยอะมากๆเลยทั้งในเรื่องของ character เองหรือว่าในเรื่องของตัวบทเองแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเรา ได้ทำการถ่ายทำถึง10 EP ด้วยกันนะฮะก็เลยแบบรู้สึกว่าในการ work ในการทำงานอะไรเงี้ยมันต้องมากเป็น2เท่าเนาะเพราะเรื่องเก่าเรามาแค่ครึ่งหนึ่งประมาณ7 EP อะไรเงี้ยใช่
ตอนนี้เป็นยาวครั้งที่ยาวที่สุดของเราเลยเป็นซีรีส์ยาวเลย
ก็ ใช่ครับผมใช่เป็นเต็มเรื่องแบบเต็มๆเลย
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
อืมอย่างตัวบทมันค่อนข้างที่จะแบบแฟนตาซี
แฟนตาซีด้วย
มันต้องทำการบ้านหนักแค่ไหน
จริงๆผมว่าคำว่าแฟนตาซีอ่ะมันต้องแบบมันต้องมีความเชื่อก่อนเราต้องเชื่อเราต้องแบบเหมือนเราต้องมองเห็นภาพมันให้ชัดก่อนก่อนที่เราจะลงไปเล่นมันอะไรเงี้ยคนดูถึงจะเชื่ออะไรเงี้ยครับก็ ในการทำงานผมเต็มที่มากนะผมตอนแรกที่ได้รับบทเครียดเหมือนกันเราจะเอ๊ะเราจะนำเสนอเซอร์รัสยังไงให้คนดูแบบอินไปกับตัวละครเข้าใจไปกับตัวละครอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างของเรามันต้องเล่น คุยกับตัวเอง
ใช่คุยกับตัวเอง
มันต้องคุยกับผ่านหน้ากระจกไหมอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง
<laughs> พี่บอล
<laughs> จริงๆผมมีนะมีคุยแบบคือเหมือนเราต้องดูเนาะตัวเอง
<laughs> จริงเหรอ เออ
คุยกับตัวเองหน้ากระจกว่าเฮ้ย สมมุติเราเล่นเป็น character นี้ลองดู ว่าเอ๊ะมามีความต่างอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ นานพอสมควรกว่าที่จะเข้าใจในตัว character
อืมจริงๆเราเห็นแบบว่าที่มันเป็นรูปเป็นร่างหรือยังที่แบบเราเล่นกับตัวเอง
จริงๆเห็นในตัว Official Trailer แล้วครับผมล่าสุดตอนท้ายตอน end credit เนาะคนอาจจะน่าจะได้เห็นในห้องสีขาว
อ่า
เออ
ที่มีชุดดำกับชุดขาว ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่คิดว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้นะตอนแรกเราก็ไม่รู้นะตอนถ่ายเพราะว่ามันเป็น
เออเออ
frame แบบ มันล็อก frame แล้ว เราต้องเข้าไปเล่น1 frame ก่อนออกไปเปลี่ยนชุดเพื่อกลับเข้ามาเล่นกับตัวเองอีก1 frame อะไรเงี้ยครับผม ก็ยาก
อืมอย่างนูนเห็นไหมที่เขาเล่น
<laughs> ยากมาก
เห็นแต่ว่าคือผมอะไม่ได้คุยกับตัวเองไง
เออเออ
ผมก็อยากลองคุยกับตัวเองอยู่นะว่าเฮ้ยผมก็เคยคุยกับตัวเองนะ
เอ้าไม่ได้คุยไม่คุยกับตัวเองเหรอ
ก็คุยในห้องน้ำฉันก็คุยกับตัวเอง
อ๋อ
เออ
อยู่ วันนี้เองหน้าบวมๆไหมเฮ้ย
เอ้
เออ
คิด
ย
เออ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 
มากว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
ไม่เอ้ยตัวเอง
เฮ้
เอ้ย
ยอย่านะเว้ย
คุยกับตัวเองไง
อย่างในฉากที่เขาคุยยืนคุยคนเดียวเราได้ดูไหมเราได้เห็น
เฮ้ยมันเท่มาก มันเท่มากคือแบบ คือมันก็สองคนก็คือพี่เซอร์ใช่ไหมแต่ว่ามันกลายเป็นว่า
อ่า
ดูแบบดูไม่ใช่คนคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ยมันชอบเหมือนผมดูกำลังดูหนังเกาหลีอยู่เลยอ่ะ
เออก็แสดงว่าฝีมือเขาพัฒนาเราเห็นตลอด
เก่งเก่งเขาเก่งอยู่แล้ว
เออ
นี่ขอบคุณครับ
เรื่องนี้ก็คือเก่งขึ้นทั้งคู่เลย
อย่างก็นังผมว่า
ผมก็น่าจะมีชั่วโมงบินจากเรื่องที่แล้วมาด้วยอะไรเงี้ยเก่งขึ้นไหมหรอผมรู้สึกว่าเอาเป็นว่าน่าจะดีขึ้นกว่า
ใช่ มีประสบการณ์มากขึ้นเนาะ
ตัวเองในเรื่องที่แล้วครับ
อืม
อืมอ่ะถามปีใหม่ผ่านมาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างจ๊ะ
คิดว่า
อ๋อผมถ้าผมอยู่กับครอบครัว
เออ
ไปเขาไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปภูเขา
อืมอ่ะอย่างนนท์ล่ะ
กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพ
อยู่เทพ
เขาดาวที่กรุงเทพ
เทรนนี่ เทรนนี่เห็นเขาลงอยู่
เขาดาวในยิม <laughs> ใช่
<laughs> อ๋อเหรอ ฟิตหุ่นอย่างเดียว
ไม่ถึงว่าตอนเขาดาวก็คือไปดูพลุนั่นแหละอะไรเงี้ยโซนๆแบบแถวแถวสาทรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
เราวันนั้นเราก็คืออยู่ที่ยิมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไร
อืม อืมแล้วเราสวัสดีปีใหม่กันตอนไหน
สวัสดีปีใหม่กันก่อนจริงๆผมว่า <laughs> น่าจะก่อนปิดปีใหม่เราก็ มีการ ฉลอง celebrate กันแล้วนะฮะผมใช่เพราะว่าช่วงปลายปีเป็นช่วงที่ผมรับปริญญาด้วยไงเขาก็อยู่ในวันสำคัญของผมเหมือน
อืม
ใช่
กัน
ผมคือน้องเจี๊ยบที่อยู่บนเวทีเองครับ
น้องเจี๊ยบน่ารักดีครับ เพราะว่าชุดร้อนแล้วก็หัวมันหนักมากเลยนะ
เออ
ปกติก็หัวโตอยู่แล้วแต่เจี๊ยบหัวโตกว่า
โอ้ย ไม่โตไม่โต
<laughs>
ย้อน moment วันนั้นนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ย้อน moment วันนั้นเล่าให้ฟัง
ย้อน moment วันนั้นกันนิดนึงใช่ไหมโอ้โหจริงๆวันนั้นเนี่ยผม ก็อย่างที่คนรู้ครับวันนั้นมีเหมือนแบบว่ามี guest คนพิเศษมาเนาะแต่ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะใส่ชุดเจี๊ยบขึ้นบนเวทีถ่ายรูปตอนจบด้วยก็
เออ
เซอร์ไพรส์มากน่ารักมากวันนั้นก็ ไม่คิดว่าเขาจะแบบจะอยู่จนถึงตอนนั้นอะไรอย่างงี้
เออ
ผมก็ไม่เคยใส่มัดคอตเลยนะในชีวิตเนี่ยเพราะว่าครั้งแรกที่ใส่มัดคอตแล้วรู้สึกว่ามันหนักมาก
ใช่ เอาเป็นครั้งแรก
อ่า
หัวมันใหญ่มันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยโหขนาดสมัยกีฬาสีผมยังโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่อยา
อ๋อเดินให้เขาให้ใส่ด้วยเหรอ
แต่เราทำเพื่อเขาเลย
เอออยากใส่อยากใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อ่ะอัปเดตตา
เป็นวันสำคัญ
ครับผมอ๋อ
บอกว่าตาตัวเอง
ใช่มีเลือดไหลด้านในตา นิดนึงก็
เป็นยังไงบ้างไปหาหมอหรือยัง
จริงๆหมอว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวมันหายเองเหมือนเส้นเลือดฝอยแตกเฉยๆใช่
อืม อืมระยะเวลามันกี่วันที่หมอบอกว่าจะหาย
ไม่มีการบาดเจ็บ น่าจะสักประมาณ อีกสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะดีขึ้นละ
อืมเราจะได้เห็นพี่บอสอยู่ในแว่นดำ
เป็น
อ่
ตลอดไป
คนเท่
าคิดว่าไม่น่านานนะผมว่าใช่สักพักหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวใช่ครับ
สักพักหนึ่ง
เป็นคนเท่
อ๋อ
เออ
อุ๊ยรู้ได้ยังไงครับว่าผมไม่สบตา
อ่า
ก็สอบอยู่เนี่ยผมมองลอดแว่นอยู่เนี่ย
<laughs> เฮ้ย
เออ แต่มองแล้วตาจะไม่แดงเนาะ
อืม
แดงไหม
ไม่แดงครับ
ถ้ามองกันอย่างเงี้ย
<laughs> มองไหม
<laughs> อ่ะโอเค โอเค
ได้เลยครับ
<laughs>
อุ๊ย
ตามก็ตาม โอเคฮะเรียบร้อยค่ะ
โอเค insert ค่ะ เดี๋ยวผมขอก็นี้ก่อน เพิ่มเลยนะเวลาแป๊บเดียว